สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรื่องของการสูงวัย
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่แค่การมีอายุยืนยาวเฉยๆนะคะ เราจะเน้นเรื่องการสูงวัยอย่างมีคุณภาพค่ะ โดยเฉพาะเลยการดูแลกระดูก ข้อต่อ กล้ามเนื้อ เพื่อให้เรายังแบบเคลื่อนไหวได้ดี คล่องแคล่วไปนานๆ ข้อมูลหลักๆ วันนี้ก็มาจากมุมมองของแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลหรือหมอผิง ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจว่าไอ้ที่เรียกว่าแก่แบบใหม่เนี่ย มันเป็นยังไง
อืม
ที่เรายังสุขภาพดียังมีแรงทำนู่นทำนี่ได้ มันต่างจากแก่แบบเก่า ที่อาจจะแบบป่วยออดออดแอดแอดมีข้อจำกัดเยอะแยะยังไงบ้าง เราจะมาดูกันค่ะว่า หัวใจสำคัญในการยืด เขาเรียกว่าช่วงเวลาสุขภาพดีหรือ Health Span เนี่ยคืออะไร ไม่ใช่แค่อายุขัย life span ที่ตัวเลขเยอะๆ อย่างเดียว
ครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากจริง ๆ ครับตอนนี้ เพราะว่าอย่างที่ทราบกัน ประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อกำลังจะกลายเป็นสังคมสูงอายุระดับสุดยอดในอีกไม่นานนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจว่าจะดูแลตัวเองยังไง ให้แก่ไปแบบแข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนเลย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยความแก่กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าร่างกายเรามันเสื่อมลงตามธรรมชาติได้ยังไงบ้างครับ หมอผิงพูดถึงปัจจัยข้างใน อย่างพวก stem cells เซลล์ต้นกำเนิดที่มันคอยซ่อมแซมร่างกายเรา พอนานๆไปมันก็เริ่มล้าลง
ครับ
แล้วก็มีเรื่องเทโลเมียร์ที่อยู่ปลาย ดี เอ็น เอ หมอผิงเปรียบเหมือนปลอกปลายเชือกรองเท้า
ใช่ค่ะ ใช่
พอเซลล์แบ่งตัวบ่อยๆ อายุเยอะขึ้น ปลอกนี้มันก็สั้นลงสั้นลง ทำให้เซลล์เริ่มทำงานเพี้ยนๆไป
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นเอ่อนาฬิกาชีวภาพในตัวเราเลยนะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือตัวเร่งค่ะ
อ๋อ มีตัวเร่งด้วย มีครับที่ทำให้กระบวนการนี้ มันเร็วขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น มี สอง ตัวหลักๆ ที่หมอผิงเน้นเลย คือ หนึ่ง อนุมูลอิสระ หรือ free radicals อันนี้เปรียบง่ายๆ เหมือนสนิมในร่างกายเราครับ มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะ จากการเผาผลาญพลังงาน ความเครียด หรือมลภาวะที่เราเจอ
ค่ะ
ถ้ามันมีมากเกินไปแล้วร่างกายเรากำจัดไม่ทันเนี่ย มันก็จะไปเร่งให้เซลล์เสื่อมเร็วขึ้น แก่เร็วขึ้นครับ
แล้วอีกตัวเร่งล่ะคะ
อีกตัวที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การอักเสบ หรือ inflammation
อืม
แต่ว่าไม่ใช่การอักเสบแบบแผลบวมแดงที่เราเห็นชัด ๆ นะครับ มันคือการอักเสบแบบเรื้อรัง ที่มันซ่อนอยู่ข้างในลึก ๆ ระดับเซลล์เลย เขามีศัพท์เรียกว่า inflammaging คือเอาคำว่า inflammation กับ aging มารวมกัน
อ๋อ inflammaging
ใช่ครับ มันเหมือนกับว่ามีไฟคุกรุ่นอยู่ในร่างกายเราตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ดีเลยนะครับ ไฟอ่อนๆเนี่ยแหละ ที่เป็นตัวการสำคัญของปัญหาสุขภาพหลายอย่างที่มากับวัย อย่างเช่นภาวะอ้วนลงพุง โรคหัวใจ หรือแม้แต่ปัญหาข้อเสื่อมที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วย
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เรื่องแบคทีเรียในลำไส้หรือ gut microbiome เนี่ย ก็มีส่วนกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ ถ้าสมดุลมันไม่ดี ก็อาจจะไปกระตุ้นการอักเสบได้อีก
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเวลาอย่างเดียว แต่ไลฟ์สไตล์เรานี่แหละที่เร่งความเสื่อมได้
ถูกต้องครับ
งั้นเรามาดูปัญหาที่เจอบ่อยๆ กันดีกว่าค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหว อย่างแรกเลยที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่จริง ๆสำคัญมาก คือ ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยหรือ sarcopenia
ครับ
ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะคะ แต่มันก็คือการที่กล้ามเนื้อเราอะทั้งขนาดทั้งความแข็งแรง มันลดลงไปตามวัย เคยรู้สึกไหมคะว่า บางทีแบบแรงบีบมือมันน้อยลง เปิดฝาขวดอะไรยากขึ้น หรือแค่ลุกจากเก้าอี้ก็รู้สึกว่าลำบากขึ้น นั่นล่ะค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณของ sarcopenia
ใช่เลยครับ sarcopenia เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องแรงน้อยลงนะ แต่มันเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้ม กระดูกหัก
อืม
แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมแย่ลง อาจจะแบบช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลง ปัจจัยเสี่ยงก็มีทั้งเรื่องอายุที่มากขึ้น การไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หรือว่าการมีภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งไอภาวะอ้วนลงพุงนี่ก็สำคัญมากจนต้องแยกพูดเลยครับ
ใช่เลยค่ะ อ้วนลงพุงนี่เจอบ่อยจริง ๆ นะคะ ได้ยินว่าเกือบครึ่งของผู้สูงอายุไทยมีภาวะนี้เลย
ครับผม
มันไม่ใช่แค่เรื่องบุคลิกภาพ แต่ว่ามันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับไอ้ inflammaging ที่เราเพิ่งคุยกันไป แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงสารพัดโรคเลยทั้งเบาหวาน ความดันหัวใจ แล้วก็ยังทำให้ข้อเข่า ข้อสะโพกต้องรับน้ำหนักเกินด้วยค่ะ
ใช่ครับ พุงที่มันยื่นออกมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ไขมันธรรมดานะ แต่มันเป็นเหมือนโรงงานผลิตสารก่อการอักเสบชั้นดีเลย
โอ้โห
พอร่างกายอักเสบเยอะ กล้ามเนื้อก็สลายง่ายขึ้น ข้อก็เสื่อมเร็วขึ้น มันเป็นวงจรที่ไม่ดีเลยครับ วิธีประเมินง่าย ๆ เลย ก็คือวัดรอบเอว ผู้ชายไม่ควรเกิน เก้าสิบ เซนติเมตร ผู้หญิงไม่ควรเกิน แปดสิบ เซนติเมตร ถ้าเกินนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วปัญหาคลาสสิกเลย โรคข้อเสื่อม osteoarthritis อันนี้คนเป็นกันเยอะมากโดยเฉพาะข้อเข่าใช่ไหมคะ
ครับผม ข้อเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากกระดูกอ่อนที่คลุมผิวข้ออยู่
ค่ะ
ซึ่งปกติมันทำหน้าที่เหมือนเบาะ คอยรองรับแรงกระแทก พอมันสึกหรอไปตามการใช้งาน หรือว่าน้ำหนักตัวที่มากเกินไป หรือบางทีก็มาจากท่าทางบางอย่างที่เราทำซ้ำๆ เช่นนั่งยองๆ คุกเข่า พับเพียบบ่อยๆ หรือผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงเป็นประจำ
อืม
ลองนึกภาพเหมือนยางรถยนต์นะครับ ใช้เป็นนานๆดอกยางมันก็สึก หรือเบาะที่นั่งนานๆ มันก็ยุบตัวลง กระดูกอ่อนก็คล้ายๆกัน พอมันบางลงหรือผิวไม่เรียบ กระดูกข้างใต้มันก็จะเริ่มเสียดสีกันทำให้เกิดอาการปวด บวม ข้อฝืดฝืด
ค่ะ
หรือบางทีก็มีเสียงดังก๊อกแก๊กในข้อ เวลาเคลื่อนไหว
ฟังดูแล้วทั้งกล้ามเนื้อน้อย อ้วนลงพุง ข้อเสื่อมมันเชื่อมเชื่อมกันไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันสัมพันธ์กันหมดเลยครับ
แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีคะ ให้เรายังแบบเคลื่อนไหวได้ดีอยู่
หัวใจสำคัญเลยนะ คือต้องจัดการที่ต้นเหตุครับสำหรับเรื่องข้อเสื่อมหรือการดูแลข้อโดยรวมเนี่ยหนึ่งเลยคือควบคุมน้ำหนักครับ
อ่าฮะ
ลดภาระที่ข้อต้องแบกรับ สอง คือปรับพฤติกรรม เลี่ยงท่าทางที่มันกระตุ้นให้ปวด เช่น อาจจะเปลี่ยนจากการนั่งพื้นมานั่งเก้าอี้แทน ใช้ไม้เท้าช่วยพยุงถ้าจำเป็น และ สาม ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการออกกำลังกายครับ
เอ๊ะ ข้อเสื่อมปวดปวดๆอยู่เนี่ย ออกกำลังกายได้เหรอคะ หลายคนจะกลัวว่ายิ่งออกจะยิ่งแย่เอา
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากครับ จริง ๆ แล้วการออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยสำคัญมากนะสำหรับคนข้อเสื่อม
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะมันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบๆ ข้อให้แข็งแรงขึ้นพอกล้ามเนื้อแข็งแรงมันก็จะช่วยพยุงข้อ ลดแรงกระแทกที่ลงข้อโดยตรงได้ แต่ว่าก็ต้องเลือกประเภทให้ถูกนะครับ เช่นการออกกำลังกายในน้ำว่ายน้ำ ปั่นจักรยานแบบอยู่กับที่หรือการเดิน
ค่ะ
แต่ก็ต้องเลือกรองเท้าที่เหมาะสม แล้วก็ไม่หักโหมเกินไปนะครับ
แล้วการออกกำลังกายแบบไหนคะที่จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อน้อย หรือซาโคพีเนียโดยตรงเลย
การออกกำลังกายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ resistance training หรือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน
อืม resistance training
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากในการสร้างแล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อ ไม่จำเป็นต้องไปยกเวทหนักๆเหมือนนักกล้ามนะครับ อาจจะเริ่มง่ายๆที่บ้านก็ได้ เช่น ลุกนั่งจากเก้าอี้ซ้ำๆหลาย ๆ ครั้ง ใช้ยางยืดออกกำลังกาย หรือยกขวดน้ำเล็ก ๆ ก็ถือเป็นการฝึกได้ทำสม่ำเสมอนะครับ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิก อย่างเช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ เพื่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดด้วย
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าต้องขยับร่างกายสม่ำเสมอ ทั้งแบบแอโรบิกแล้วก็แบบมีแรงต้านด้วย
ครับผม
ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่อง เรื่องปากท้องบ้างค่ะ เรื่องอาหารการกินล่ะคะ ผู้สูงอายุควรกินยังไงดี
ครับ เรื่องอาหารนี่มีจุดที่อาจจะต้องปรับความคิดกันนิดหน่อยนะครับ คือโดยรวมแล้วเนี่ยผู้สูงอายุต้องการพลังงานหรือแคลอรี่ต่อวัน น้อยลงกว่าตอนหนุ่มสาว
ค่ะ
เพราะว่าระบบเผาผลาญมันช้าลง แล้วก็อาจจะเคลื่อนไหวน้อยลงด้วย แต่ว่าในทางตรงกันข้าม สารอาหารสำคัญบางอย่าง โดยเฉพาะโปรตีนเนี่ยกลับต้องการมากขึ้นครับ
เอ้า ทำไมล่ะคะ ทำไมโปรตีนถึงต้องการมากขึ้น
เพราะว่าเอ่อร่างกายผู้สูงอายุเนี่ยเอาโปรตีนไปใช้สร้างแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ไม่ดีเท่าเดิมครับ เหมือนประสิทธิภาพเครื่องยนต์มันลดลง
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ก็เลยต้องการเชื้อเพลิงหรือโปรตีนเนี่ยมากขึ้นเพื่อมาชดเชย แล้วก็เพื่อต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อลีบหรือ sarcopenia ที่เราคุยกันไปตะกี้ ปริมาณที่แนะนำก็คือประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งสูงกว่าวัยหนุ่มสาวที่ต้องการราวๆ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง กรัมต่อกิโลกรัมต่อวัน
โห
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงในผู้ป่วยโรคไตนะครับ ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อน
แล้วการกินโปรตีนให้ถึงเนี่ย มันยากไหมคะ อย่างสมมติคนหนัก ห้าสิบ โลก็ต้องการตั้ง หกสิบ กรัมเลย ไข่ฟองหนึ่งมีแค่ประมาณ เจ็ด กรัมเอง
ใช่ครับ เป็นความท้าทายเลย โดยเฉพาะในคนที่อาจจะเบื่ออาหาร หรือมีปัญหาเรื่องการเคี้ยว การกลืน แหล่งโปรตีนที่ดีก็คือพวกปลา ไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เต้าหู้ ถั่วต่างๆ นะครับ แต่การจะกินให้ได้ปริมาณมากพอก็อาจจะยาก นี่ก็เลยเป็นที่มาของพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรตีน ซึ่งปัจจุบันก็มีทางเลือกจากพืชหรือ plant based ที่น่าสนใจ อย่างเช่น เปปไทด์จากถั่วลันเตาและถั่วเหลือง
เปปไทด์มันต่างจากโปรตีนธรรมดายังไงเหรอคะ
อธิบายง่ายๆ คือ เปปไทด์เนี่ยมันคือโปรตีนที่ถูกย่อยให้มีขนาดโมเลกุลเล็กลงแล้วครับ
อ๋อ ย่อยมาแล้ว
ใช่ครับ เหมือนเราหั่นโปรตีนชิ้นใหญ่ๆ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วร่างกายก็จะดูดซึมเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น อย่างเปปไทด์จากถั่วลันเตาเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องมีกรดอะมิโนจำเป็น หรือ บี ซี เอ เอ สูง ซึ่งช่วยเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อได้ดี โดยเฉพาะเมื่อออกกำลังกายแบบมีแรงต้านลมด้วย
ค่ะ
อ่อนในข้อได้ผ่านการไปลดสารอักเสบบางตัว ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมอยู่ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วนอกเหนือจากโปรตีนแล้วมีสารอาหารอะไรอีกบ้างคะ ที่สำคัญมากๆ กับการสูงวัยอย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะเรื่องกระดูกข้อต่อ
อีกคู่หูที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องกระดูกก็คือแคลเซียมกับวิตามินดี
อืม แคลเซียม วิตามินดี
ครับ แคลเซียมเนี่ยทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าจำเป็นต่อความแข็งแรงของกระดูก ช่วยป้องกันกระดูกพรุน ผู้ที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ต้องการประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ
ส่วนวิตามินดีเนี่ยเปรียบเหมือนกุญแจสำคัญเลยครับ ที่ช่วยไขประตูให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมเข้าไปใช้ได้ คือถ้าเราขาดวิตามินดี ต่อให้กินแคลเซียมเข้าไปเยอะแยะ ร่างกายก็อาจจะเอาไปใช้ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าวิตามินดีเนี่ยคนไทยขาดกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ทั้งๆที่แดดบ้านเราก็แรงมาก
ใช่ครับ น่าแปลกแต่จริงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำงานในอาคารกันเยอะ แล้วก็กลัวแดด ทาครีมกันแดดกันเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
ทำให้ร่างกายสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดได้น้อยลง แหล่งอาหารก็มีไม่มากนักครับ เช่น ปลาทะเลที่มีไขมันสูง ไข่แดง หรือนมที่เขาเติมวิตามินดีเข้าไป การเสริมวิตามินดีก็เลยอาจจะจำเป็นสำหรับหลาย ๆ คน โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งวิตามินดีเนี่ยนอกจากเรื่องแคลเซียมแล้ว ยังสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะ
อ๋อค่ะ แล้วเรื่องอาหารโดยรวมล่ะคะ มีหลักการง่ายๆไหม นอกเหนือจากต้องเน้นโปรตีน
หลักการสำคัญเลยคือ พยายามเน้นอาหารที่ช่วยดับไฟการอักเสบ หรือ inflammaging ที่เราคุยกันครับ
ดับไฟอักเสบ
ใช่ครับ ก็คือเน้นอาหารธรรมชาติไม่ค่อยแปรรูป ผักผลไม้หลากสี โดยเฉพาะพวกตระกูลเบอร์รี่ มะเขือเทศ ผักใบเขียวเข้มๆธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วต่างๆ ที่ไม่ทอดไม่ปรุงรสจัด ปลาทะเลที่มีไขมันดีอย่างแซลมอน แมคเคอเรล ซาร์ดีน แล้วก็ใช้น้ำมันดีๆ ในการปรุงอาหาร เช่น น้ำมันมะกอก
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามลดเชื้อไฟด้วย คือลดอาหารหวานจัด เค็มจัด ไขมันทรานส์ที่อยู่ในพวกเบเกอรี่ของทอดต่างๆ แล้วก็อาหารแปรรูปทั้งหลายครับ
มีตัวช่วยอื่นๆอีกไหมคะ ที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการอักเสบหรือข้อต่อ
เออมีการศึกษาเกี่ยวกับอะโลเวราหรือว่าว่านหางจระเข้เหมือนกันนะครับ
ว่านหางจระเข้
ครับ นอกจากเรื่องช่วยสมานแผลแล้วเนี่ย สารบางอย่างในว่านหางจระเข้ก็พบว่ามีฤทธิ์ต้านการอักเสบในร่างกายได้เหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะช่วยลดการอักเสบโดยรวม รวมถึงการอักเสบในข้อได้ด้วย แต่ตรงนี้ก็อาจจะยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติมในคนอีกทีนะครับ
โห ฟังดูแล้วการดูแลตัวเองให้แก่แบบมีคุณภาพเนี่ยมันต้องทำหลายอย่างมากๆ ประกอบกันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องเลยครับ มันคือการดูแลแบบองค์รวมจริง ๆ ทั้งเรื่องอาหารที่เน้นคุณภาพ โปรตีนให้เพียงพอ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทั้งแบบแอโรบิก ทั้งสร้างกล้ามเนื้อ การนอนหลับให้มีคุณภาพ การจัดการความเครียด แล้วก็อาจจะมีการเสริมสารอาหารที่จำเป็นในส่วนที่ร่างกายอาจจะขาดหรือได้รับไม่พอ ทุกอย่างต้องทำควบคู่กันไปครับ เหมือนวงออร์เคสตราที่เครื่องดนตรีทุกชิ้นต้องเล่นประสานกันถึงจะออกมาไพเราะ หมอผิงเคยเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังว่าท่านเคยไปตรวจวัดอายุชีวภาพ จากความยาวของเทโลเมียร์
ค่ะ
และพอหันมาดูแลตัวเองจริงจังทุกด้านเลยนะ เป็นปีเลย แล้วกลับไปตรวจอีกที ปรากฏว่าเทโลเมียร์มันยาวขึ้นได้จริง ๆ อายุชีวภาพเด็กลง
โห สุดยอดเลยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยว่า การชะลอวัยเนี่ยมันทำได้จริงนะครับ ถ้าเราตั้งใจ
เป็นข้อพิสูจน์เลยนะคะว่าเราสร้างการแก่แบบใหม่ได้จริงๆ คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ ควรจะเริ่มดูแลตัวเองจริงจังแบบนี้เมื่อไหร่ดีคะ
คำตอบง่ายๆเลยครับ คือ เริ่มเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
อืม
เหมือนการออมเงินนะครับ เริ่มเร็วก็ยิ่งได้เปรียบ แต่ว่าก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ การเริ่มหันมาดูแลตัวเองวันนี้ ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ผลลัพธ์อาจจะเห็นช้าเร็วต่างกันไป แต่ยังไงก็ดีขึ้นแน่นอนครับ
สรุปวันนี้สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด หัวใจสำคัญของการสูงวัยอย่างมีคุณภาพ หรือการแก่แบบใหม่ที่เราอยากได้กันเนี่ย ก็คือการลงมือทำอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะคะ ทั้งเรื่องอาหารที่เน้นโปรตีนเน้นสารต้านอักเสบ การออกกำลังกายที่เหมาะสม ทั้งสร้างกล้ามเนื้อ ดูแลหัวใจ การนอนหลับ การจัดการความเครียด แล้วก็อาจจะมีการเสริมสารอาหารสำคัญอย่างแคลเซียม วิตามินดี หรือโปรตีนรูปแบบเปปไทด์เพื่อให้ร่างกายเรายังแข็งแรง เคลื่อนไหวได้ดี มีชีวิตชีวาไปนานๆ
ครับผม และก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเล็กน้อยครับว่า นอกจากการดูแลร่างกายให้แข็งแรงตามที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง การมีส่วนร่วมในสังคม หรือการมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิต สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยส่งเสริมให้การสูงวัยของเรามีคุณภาพ และก็มีความสุขมากขึ้น จากพื้นฐานร่างกายที่ดีที่เราสร้างไว้นี้ได้อย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ